สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนกล้องนิดหน่อยนะก็ เดี๋ยวเรา รีวิวนะครับตัว Rolex Milgauss กันนะครับ มันก็เป็นแบบบ้านๆอีกแล้วนะฮะไม่เคยเตรียมตัวนะครับผมก็ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วฮะก็นึกขึ้นได้ก็เลยมาอัดรีวิวเล่นๆนะครับก็ตัวนี้นะครับ Rolex Milgauss ปุ๊บ <coughs> Rolex Milgauss ตัวนี้นะครับก็ จริงๆก่อนจะเล่าประวัตินะก็จะบอกว่าRolex Milgauss ตัวเนี้ย <coughs> ผม ใช้เวลาดูมันค่อนข้างนานมากนะครับแล้วก็พินิจพิเคราะห์ที่แรกอ่ะเบื่อ ที่มีตัว bezel ที่เป็น เกี่ยวพวก GMT พวก Submariner พวกเงี้ยฮะเราก็เริ่มเบื่อหน้าเริ่ม เบื่อหน้าว่าเบื่อขอบหมุนขอบเนี่ยหมุนจนแป๊บพวกน้ำอัดลมนะฮะหมุนจนเบื่อแล้วทีนี้ก็เลยว่าจะหานาฬิกาที่ขอบเรียบๆสักตัวหนึ่งนะฮะก็ดู Datejust แน่นอนนะ OP ตัวใหม่ที่ออกมาเป็นสีๆต่างๆหรือว่า พวก มีอะไรมี Air King ใช่ไหมตัวมี Air King มี Datejust นะฮะเราก็ดูหลายอย่างนะครับแล้วก็ คิดว่า มันเรียบไปหน่อยสำหรับตัวผมนะครับซึ่ง บางทีก็ชอบแต่งตัว street แล้วก็บางทีก็ต้องเข้าประชุมนะฮะบางทีก็ต้องแต่งตัวเป็นทางการนะครับก็อยากจะได้นาฬิกา ที่ดูเรียบแต่ไม่ง่ายจนเกินไป นะครับก็คือว่ามีลูกเล่นบางอย่างนะครับอย่างเช่นในตัวเนี้ยเรา Milgauss เนาะผมว่าหลายๆท่านเปิดมาดูเนี่ยก็คงจะรู้แล้ว ว่าความเปรี้ยวมันอยู่ตรงไหนนะครับ Milgauss นะครับก็ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น ตัวที่มีเข็มนะครับเป็นสายฟ้านะครับ มีเพียงตัวเดียวนะครับของ Rolex นะครับก็เดี๋ยวผมค่อยจะเล่าไปว่าทำไมมันถึงเป็นเข็มสายฟ้านะครับ ก็ตัวนี้นอกจากเข็มสายฟ้าแล้วตัวพวก lume มันก็ครบถ้วนมากนะครับ lume พวกเกี่ยวกับสารเรืองแสงพวกนี้นะฮะแล้วก็พวกสีนะครับหน้าสีหมุดสีเนี่ยค่อนข้างเปรี้ยวตัวนี้เป็นตัวที่ผม เรียกว่าตามหามาระยะเวลาหนึ่งนะครับตอนแรกก็เจอตัวเปล่าในตลาดนะครับเจอตัวเปล่าตลาดแล้ว ก็จะซื้อนะครับก็ซื้อไม่ค่อยทันสักทีหนึ่งนะครับก็ หลายๆครั้งก็เลยโอเคก็ เรียกว่าถอดใจไปละไปหาตัวอื่นละนะฮะก็ตอนแรกก็ไปดูที่มันเป็นรุ่นกระจกเขียวนะเดี๋ยวผมก็จะเปิดให้ดูว่ากระจกเขียวตัวไหนเนาะไอตัวกระจกเขียวเนี่ยเราก็ไปตามหาตลาดไปละมัดจำ พี่พ่อค้าที่น่ารักเรียบร้อยไปถึงก็ พอดูแล้วตามอันนี้เรื่องส่วนตัวนะฮะก็คิดว่าอาจจะ ไม่ค่อยเหมาะในบางสถานการณ์ในเวลาที่เราต้องแต่งตัวที่ เป็น ชุดเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกว่ามันเด้งเกินไปสำหรับการแต่งตัว ไม่คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบให้นาฬิกาเด่นกว่าเสื้อผ้า นะครับ มันก็อยู่ที่ preference ของคนนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวว่าผมคิดอย่างนี้แล้วคุณต้องคิดอย่างนั้นนะฮะ ก็เรื่องกระจกเขียวเนี่ยก็เป็นเรื่องผมจริงๆผมชอบมากนะ เห็นจริงๆไปเห็นจากกับมือก็ยังชอบนะกระจกตัวกระจกเขียวอะแต่ผมคิดว่า1ก็คือว่ามันยังไม่ discon นะครับ ในเวลานี้นะ แล้วก็2ก็คือตัว กระจกเขียวเนี่ย บางทีมันมองหน้าปัดยาก นะครับ แล้วก็3อย่างที่บอกไปก็คือ ผมคิดว่ามันแต่งตัวค่อนข้างยากสักนิดนึงนะครับ ก็เลยยังตามหาก็เลยทิ้งมัดจำนะครับ แล้วก็ กลับมารอสักพักหนึ่งก็ไปเที่ยวเล่นแต่ละแต่ตัวอื่นมา สักพักหนึ่งเลย จนมี ตัวนี้โผล่มาในตลาดนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันเรียบแต่มันไม่ง่ายนะครับ มันตอบโจทย์ผมเลยนะฮะ ก็คือว่าตัวหน้าดำนะครับ แล้วก็ที่มันเป็นเข็มสายฟ้าก็ค่อนข้างตัดกันดี แล้วก็เข้ากับทุกสถานการณ์ เข้ากับการแต่งตัวนะครับ ในทุกๆอย่างนะครับผม ก็ในตัวเนี้ยผมมันก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ สีขาวก็จะเป็นลักษณะ ตัวสีนี้ นะครับ ตัวสีนี้ นี่ตัวคือตัวสีขาว นะครับผมก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ คล้ายๆกับตัวสีดำแค่เปลี่ยน dial เป็นสีขาวนะครับตัวนี้ก็จริงๆเมื่อก่อนก็หมายปองไว้นะ แล้วก็ซื้อไม่ทันเหมือนกัน คือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะชอบรุ่นนี้มาก คือชอบที่เป็นโมเดลในซีรีส์ประมาณในซีรีส์2ซีรีส์นี้คือดำกับขาวตัวนี้ที่มันไม่ใช่กระจกเขียว นะครับ แล้วก็ คิดว่าทีแรกอ่ะจะ อะไรก็ได้นะครับขาวหรือดำก็ได้ แต่พอได้ดำมารู้สึกว่าโอเคก็อาจจะตัดสินใจถูกอย่างหนึ่งเพราะว่า มันเวลาขาวกับส้มบางทีมันเด้งมากไปหน่อยอย่างที่ผมย้อนกลับไปอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบการแต่งตัวที่นาฬิกามันเด่นกว่าเสื้อผ้านะครับ แต่ขาวกับส้มก็สวยแล้วก็หายากนะครับ หายากเหมือนกัน ตัว lume ของสีขาวตัว lume ของตัวสีขาวเนี่ยเวลาเรามองเดี๋ยว lume จะเป็นน่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าตัว marker มันเป็นสีส้มนะครับ ก็มีความพิเศษนะครับ มีความพิเศษ อาจจะมีความพิเศษกับตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกันนะผมว่าสีขาวเหมือนจะหายากกว่านะครับ แต่ก็ตั้งแต่ผม เอางี้ดีกว่า ตั้งแต่ผม1ปีที่ผ่านมาที่ผมเริ่มสนใจตัวเนี้ย ผมเห็นขาวตัวเปล่า3ครั้งดำตัวเปล่า3ครั้งเหมือนกัน นะครับ พอๆกันความหายากสำหรับผมนะ ผมมองหาความหายากพอๆกัน ตัวขาวกล่องใบผมเห็น2ครั้ง ตัวดำกล่องใบผมเห็นครั้งเดียวคือครั้งที่ผมเอามันมาเลย ผมตัดสินใจตัวนี้ภายใน น่าจะ 15 นาที เพราะว่าเราเตรียมใจไว้อยู่แล้วไงหมายถึงว่ามันเป็นตัวที่เราอยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับ ก็ มันอาจจะไม่ใช่นาฬิกา mainstream นะในวันนี้ แต่ว่าในต่างประเทศก็บอกว่ามันอาจจะเป็น Future Classic นะครับไอตัว Future Classic ของ Rolex เนี่ยมันเมื่อก่อนมันก็มีมาหลายตัวเนาะทีเนี้ยในอดีตมันก็บอกได้ว่า เอ้ยทำไม Milgauss เนี่ยแต่ Milgauss ผมคิดว่าคนไทยอาจจะยังเข้าใจยากเพราะว่า 1 ความหนาของมันนะครับ อย่างที่เดี๋ยวจะดูรูปเนาะความหนาของมันอ่ะมันจะหนากว่า จริง ๆ แล้วผมว่ามันดีกว่า Datejust อย่างหนึ่งคือแม่งหนากว่า Datejust แต่หนามันไม่ได้หนาอย่างที่ทุกคนคิดนะ มันหนาประมาณ Sub 41 ตัวใหม่ หรือว่า GMT ประมาณเนี้ยไม่ได้หนาต่างกันสักเท่าไหร่นะครับผมก็พอๆกันนะครับGMT ตัวใหม่นะ GMT ตัวที่เป็น บาง2019 พวกแบทแมนพวกอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมีความหนาเท่ากันน้ำหนัก มักจะ ในตลาดหรือในพวกรีวิวเนาะจะบอกว่ามันหนักจริงๆ ถ้าเกิดไปดูน้ำหนักจริงๆ มันเท่ากับSubmariner นะครับผมยังรู้สึกว่า Sub หนักกว่านะครับผมชอบใส่ตัวนี้มากกว่า มันคล่องตัวกว่า แล้วก็Sub หนักกว่า GMT หนักกว่านิดนึง ไม่รู้ดิเอามันอาจจะพอๆกันแต่ว่าใส่แล้วไม่ค่อยต่างในความหนักนะครับ มันก็คือเป็นนาฬิกามีน้ำหนักอะนะมันอาจจะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับถ้าผมขอเทียบกับอีกบ้านหนึ่งนะก็คือ Speedmaster อะไรเงี้ยมันจะคงจะเบา Speedmaster ที่เบาจริง นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ Rolex ผมว่ามันก็เป็นนาฬิกาที่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมชอบสายที่มันแวววาวนะครับ เป็นคนส่วนตัวเลย คือจริงๆ Sub กับ GMT เนี่ย จิตใจเนี่ยเอ็นเอียงไปทางสายแบบ GMT มากกว่า เพราะว่าผมชอบอะไร มันขัดกับที่บอกว่าอย่าเด้งมากเนาะแต่ว่านาฬิกาพอมันเงาแล้วมันก็มีความเล่นแสงนะครับ แล้วมันก็มีความสวยงามนะครับ แต่ขอให้หน้าอย่าเด้งมากก็พอนะครับ ก็กลับมานะครับ กลับมาเรื่องทำไมผมถึงคิดว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยมัน Future Classic แล้วก็ทุกคนก็บอกมันคือน่าจะเป็น Future Classic ของ Rolex นะครับ ที่ยังอาจจะยังไม่เป็นตัวที่นิยมมากนักนะครับ ก็ในตลาดฝรั่งของเมืองนอกเนี่ย Chrono อ่ะทุกคนอาจจะบอกว่าแพงนะครับ แต่ว่าโอเคแพงยังไงก็คือคงลดมาประมาณสัก 10-20%นะฮะตัวนี้Milgauss นะครับ ในปีตัวนี้ ผมเปิดตัวไหนดี ตัวในหนังสือนี้ไม่มีเนาะโอเคดูนี้แล้วกัน โอเค นะครับ รุ่นนี้เนาะหน้าตาบ้านๆเลยหน้าตาเหมือน Datejust อากงเลยแหละนะฮะตัวนี้ 960,000ใน Chrono นะครับ ก็ ถ้ามาขายในเมืองไทยที่คนบอกว่าถูกๆเนี่ยก็ผมไม่รู้ดิคงจะบาน 800,000 กว่านะครับ ก็ขึ้นหลายเท่าตัวมีตัวไหนอีกล่ะ มีตัวนี้ ตัวนี้นะ Milgauss ตัวอันนี้มีรูปนะฮะโอเค ผมมาเริ่มเล่าเรื่องเลยแล้วกันอันนี้ก็คือว่ามันเป็น Milgauss ตัวแรกของ Milgauss นะ เมื่อก่อน Milgauss เนี่ยเขา ก็คือ Rolex อ่ะเขา positioning ตัวเองเป็น to watch เนาะไม่เหมือนพวก Holy Trinity ที่แบบอยากจะให้นาฬิกาเขามีความเป็นเหมือนแบบ complication ที่สูงๆนะครับไอตัว Rolex เนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำให้เขาเป็น to watch ในทุกๆวงการ ซึ่งค่อนข้างถูกเลยนะ ผมมอง positioning ของแบรนด์ที่เขามองของความเป็น to watch เนี่ยได้ดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันหมายความว่าถ้าเกิดคุณมี to watch ในวงการนั้น แสดงว่าคุณเป็นคนที่ มีความสำเร็จ นะครับ เช่นคุณเป็นนักไต่เขา คุณสำเร็จการไต่เขาเอเวอเรสต์ก็คือ Explorer คุณSubmariner ก็ดำน้ำลึกสุด อะไรอย่างเงี้ยเหมาะกับมีเจมส์คาเมรอนเป็น Deep Sea นะเป็นตัว brand ambassador นะครับ หรือว่าเป็น หมายความเป็น brand ambassador เนาะไม่ใช่ friend of brand นะก็แล้วก็มีอะไรอ่ะ มี Daytona เนาะมี Daytona ก็จะเป็น Paul Newman แต่ Daytona เมื่อก่อนมันตุ่นๆนะ มันเป็นนาฬิการักลองบ่อน ไม่ค่อยมีใครเอา ถ้าไปดูฉลากก็จะเป็นแบบพวกแบบ เคยดูไหมที่มันเป็น ตัวโฆษณาว่ารับทุกของฝรั่งอ่ะรับทุก รุ่นของ Rolex ยกเว้น Daytona นะครับ Datejust แน่นอน Datejust ก็ ในยุคหนึ่งที่เฟื่องฟู ของทั้งยุคพ่อยุคแม่เรายุค 70 Datejust Two Tone อย่างเงี้ยนะก็เป็นยุคที่ เรโทรอเมริการุ่งเรือง 70 80 เนี่ยก็ฮิตใส่กันเชโกวาล่านะฮะก็ใส่ GMT ทอง นะครับ ทุกอย่างมันเป็น Rolex มันดีอย่างก็คือว่าพอ positioning ตัวเองเป็น to watch เนี่ยอย่างที่ว่าก็คือ มันเป็นตัวหมุดหมายของความสำเร็จที่ทุกคนอยากจะมีนะครับ แล้วก็ Milgauss ก็เป็นหนึ่งที่จริงๆที่ Rolex มองว่าจริงๆนะวิทยาศาสตร์ก็มี potential แล้วก็น่าจะเป็น จุดที่ทำให้คือเมื่อก่อนนะเพราะอันนี้ผมจินตนาการเองคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ย วงการวิทยาศาสตร์มันคงเฟื่องฟูมากอย่างยุคที่ไอน์สไตน์คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคงจะมีอิทธิพลมากในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะฮะแล้วก็ผลิตหรือว่าสร้างนวัตกรรมอย่างอื่นมากมายนะก็คือเขาคงจะเอา Milgauss เนี่ยไปให้ในมันมีในส่วนของพวกปล่อยยานบินปล่อยไปอวกาศเลยด้วยนะเขาก็คงอยากจะให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม lead ที่จะ lead สังคมนะครับ ให้มองเห็นถึงความสำเร็จ เขาก็เลยใส่ Milgauss มา Milgauss เนี่ย นอกจากไอ้เข็มมันเป็นสายฟ้านะไอ้ตัวมันเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ anti magnetic นะครับ anti magnetic ก็คือ มันป้องกันตัวสนามแม่เหล็กได้ 1,000 เกาส์นะครับเขาบอก mil เนี่ยก็คือเป็นภาษาละตินนะเป็น 1,000 แต่เดี๋ยวนี้ ที่เขาว่ากันนะจริงๆทุกๆตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มมีละมีกันแม่เหล็กอยู่แล้วนะโอเมก้านี่ก็ไอ้15,000เกา 15,000เกาซะแต่โอเมก้ามันก็เป็น movement ที่เป็นmanual winding นะครับก็ผมไม่รู้ดิมันอาจจะมี ข้อที่ทำให้มันเป็น 15,000 ได้เพราะส่วนนั้นด้วยแต่อันนี้มันเป็นตัว automatic นะมันก็ทำให้ตัวการกันเนี่ย ผมว่า ในทุกวันนี้มันคงเกินพันไปแล้วแต่ไอยุคที่มันเป็นตอนไอรุ่นเนี้ยไอรุ่นที่มันเหมือนเขาก็พยายามจะลอก Submariner นะฮะซึ่งเป็น นาฬิกาที่เขาเหมือนประสบความสำเร็จอะนะครับก็เหมือน ตอนนี้แหละที่ลอกกันไปลอกกันมาแต่ว่าอันนี้ Rolex ก็ลอกตัวเองนะครับก็อย่างถ้าเป็น AP กับเป็น Patek นะก็ตัวNautilus กับตัว Royal Oak นะก็ Gerald Genta ก็ลอกกันไปลอกกันมานะครับมีอูโบอีกตอนหลังนะฮะก็ยังเป็นน็อตอยู่ยังเป็นวงกลมวงรีอะไรของมันอยู่ไอ Rolex ก็เหมือนกันเขาก็ลอก ดีไซน์ที่เป็น Submariner มานะครับแล้วก็เปลี่ยนอะไรนิดหน่อยเองนะเปลี่ยนให้หมุดแล้วก็เป็นตัวนี้นะเป็นตัวสีนี้แล้วก็ให้ เขาส่งไปทดสอบที่เซิร์นนะใครรู้จักเซิร์นไหมนะเซิร์นก็คือเป็น ที่ทด คือเป็นที่ เหมือน เป็นแลบอยู่ที่น่าจะเจนีวา นะครับน่าจะเจนีวาหรือว่าฝรั่งเศสเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าเคยเห็นคำว่าเซิร์นในไอ้เรื่องอะไรรหัสลับดาวินชีอะไรที่เขาบอกว่าไอ้ข้างล่างมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่ลึกล้ำมากที่แบบค้นคว้าทุกคนไม่รู้นะครับในตัวเนี้ยมันก็เป็น ตัวหนึ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ใส่นะครับมันก็เลยจะมีจริงๆเคสข้างในอ่ะมันก็ในความเป็นจริงเคสมันเหมือน Datejust แหละแต่มันเป็น double case ก็คือไอ้ตัวเนี้ยเคสข้างนอกมันหุ้มอยู่อีกทีนึงมันก็เลย จริงๆมันเลยไม่ตันนะความหนามันไม่ได้หนามากแต่ถ้าตันเนี่ยมันถ้าบอกว่าตันเนี่ย ความตันเนี่ยมันถ้าอยากเทียบ Deep Sea อ่ะทั้งตันทั้งหนักอันเนี้ยมันตันแต่ไม่หนักเพราะมันเป็นแค่เคสที่หุ้มกันไว้ สองชั้นนะครับก็ตัวเนี้ย นะไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ผมให้ดูที่หน้าเหมือน Submariner ตอนแรกไม่มีใครเอาเลยนะ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าค้างตู้คือแบบไม่ได้ค้างตู้แบบแทบจะเป็นของขยะโยนทิ้งอะทุกคนก็ไปจะไปซื้อ Submariner หมดไปซื้อ Datejust ไปซื้อ President ตัว President นี่ก็สวยนะเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสนะแต่ว่ามันแพงมากเลยอะก็เดี๋ยวหายืมมาดีกว่านะฮะ โอเคเข้าเรื่องนะครับตัวเนี้ยนะฮะตัวเมื่อกี้ตัวที่เหมือน Submariner เนี่ยตอนนี้เท่านี้ตอนนี้นะครับ ที่โคโนนะครับ 11,381,000 บาท นะครับอันนี้ก็คือ เมื่อกี้เดี๋ยวผมดูก่อนกองใบป่าวะ อย่าบอกนะว่า Only Watch โอเคครับ Only Watch ครับ No Original Box and Paper นะครับ แม่งแพงกว่า Daytona อีกนะฮะตอนนี้ Milgauss นะฮะ Ref 56541 นะครับ ถ้า เจ้าคุณปู่ใครมีลิ้นชักลองไปค้นดูนะฮะ11ล้าน3แสนนะฮะ นะครับ มีอีกไหมมีอีกไหมไหนขอลองดูซิ ขอลองดูซิ มันก็ไม่ค่อยมีขายฮะ มันหมดแล้ว ก็ทำให้ตัวนี้ดังขึ้นมา อย่างตัวเมื่อกี้ มันคือตัวแรกเนาะ แล้วก็มันก็มีไล่ๆมาเรื่อยๆนะครับ ขนาดไล่ๆมา มันก็ยังเป็นล้านสามล้านสี่เลย คือมันหายากมาก นาฬิกา Rolex ผมมองว่าถ้าในตอนจังหวะที่จังหวะนั้นอะ โอ้ย เสียงโถเอ้ย ไม่ได้ปิดเสียง แต่ตอนจังหวะนั้นอะถ้าเราไม่ซื้ออะนะครับ ถ้าเราไม่ซื้ออะ ถ้าไม่มีคนซื้ออะ ในอีกประมาณสัก 20-30 ปีอะมีโอกาสแนวโน้มว่ามันจะหายาก แล้วก็ราคาขึ้นสูงกว่าตัวอื่นนะครับ ก็ ตัวอย่างตัวเนี้ยจริงๆหน้าแม่งคือแบบโคตรซื่อบื้อเลย เอาพุ่งตรงนะ เหมือน Datejust เลย นะครับแค่คำว่า Milgauss เนี่ยล่อไปล้านสี่ นะครับ เมื่อกี้ก็ 11 ล้านที่เห็นเนาะที่แบบ เหมือน Submariner นะฮะ ก็ค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็พอมาถึงรุ่นนั้นแล้วก็จะคงมาเป็นรุ่นเนี้ย รุ่นแถวๆเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นกระจกเขียว นะครับ กระจกเขียวก็จะมีทั้งสองหน้า ก็จะมีทั้งหน้าที่เป็น Sea Blue นะครับ แล้วก็หน้าเป็นหน้าดำ ไออย่างที่เนี่ยเขาเป็น marker ที่เป็น 369 เนี่ย ตัวที่มันเป็น marker สีส้มเนี่ย พอเวลาตอนมองตอนคือจะเป็นสีน้ำเงิน ที่เป็น loupe สีน้ำเงินนะครับ เวลาเรามองในที่ทึบแสงนะ แล้วก็เป็นกระจกเขียว ซึ่งจริงๆผมว่ามันก็เป็น uniqueness ดีนะ ของมีความเป็น uniqueness ที่กระจกเขียวนะครับ แล้วก็ แต่อย่างที่บอกเหตุผลก็คือการแต่งตัวนะฮะ แล้วก็กระจกเขียวเนี่ยอาจจะเป็น maintenance ค่อนข้างสูง ถ้าเกิดทำแตกเนี่ยก็ได้ยินข่าวมีสัก 5-6 หมื่น นะครับ มีสัก 5-6 หมื่นบาท นะครับ ก็นะฮะ Milgauss ผมว่ามันก็เป็นนาฬิกาที่อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคน แต่ว่าถ้า ผมคิดว่ามันเป็นนาฬิกาที่เวลาคุณใส่ออกไป คุณสามารถบอกเรื่องราวกับคนที่มี Rolex เหมือนกัน หรือว่าคนที่แม้แต่ใช้แบรนด์อื่นได้ว่า เขาจะต้องถาม เขาจะต้องมอง สายตาที่เขามองคุณน่ะมันจะเป็นสายตาอีกแบบหนึ่ง จะไม่ใช่สายตาที่Submariner เวลาถ้าคุณใส่ sub ดำ sub เขียว sub อะไร sub จาง sub อะไรใส่ หรือว่า GMT คุณจะใส่ เป๊ปซี่โคลาแฟนต้าองุ่นอะไรของคุณนะฮะใส่ไปนะครับ แต่ว่า เขาจะ การมุมเวลาที่เราต่อ collector ด้วยกันเขาก็จะมองอีกแบบนึงเขาจะมองว่าเฮ้ยคนนี้มี taste คนนี้แน่นอนต้องมี 3-4 เรือนที่อยู่ในกระเป๋าเขาอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้ Milgauss ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาเลือกมาใช้ในวันนี้เป็นอาจจะเป็นวันพิเศษ ที่อยากจะมา impress คู่สนทนาซึ่งรู้ว่าเขาเป็นคนเล่นนาฬิกาเหมือนกัน อย่างถ้าเกิดอ่ะสมมุติว่าคุณเจรจาธุรกิจนะครับ แล้วก็ คุณเจรจาธุรกิจกับผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ที่ท่านเล่นนาฬิกา แล้วก็เราอยากจะมี conversation ที่พิเศษพิเศษนะครับ ถ้าเกิดคุณใส่ซับดำไปเซรามิกหรือว่าแบทแมนเซรามิกก็ เขาอาจจะมองว่าเออ ก็ starter มีเงินก็ซื้อมา แต่ว่า Milgauss ผมว่าเรามีเรื่องคุยครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ สำหรับ Milgauss นี่ก็ อยากฝากไว้ในอ้อมใจนะ แต่ตอนนี้ก็คงหาไม่ง่ายนะฮะในสำหรับตัวนี้ แต่ตัวกระจกเขียวก็ยังหาได้ง่าย ๆอยู่นะครับผมก็ ขอบคุณมากแล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้าเจอกัน ขอบคุณครับ บาย